ลิงไม่มีประโยชน์แล้ว ฮะ มีลิงน้อยใบโพธิ์ <laughs> ลิงจ๋อไม่มีประโยชน์แล้วลูก โอ้ย เอา อือหือ อ่ะ ทำเป็นด้วย โอ้โห เก่งว่ะ <laughs> เอา เออเหอ เอา เอาอีก เอาอีก เอา เอาโอ้โห เก่งจังเว้ย ใกล้หมดแล้วลูก ใกล้หมดแล้ว อีกนิดเดียว <laughs> ตั้งอกตั้งใจ <laughs> เอา เอา เมื่อยยังลูก เมื่อยไหม เมื่อยไหมใบโพธิ์ อือหือ เอา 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 ทางนู้นดิ เอาเปลือกเขียวดิลูก เออ นั่นแหละ เออ อีกนิดเดียว ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว โอ้โห เอา อีกนิดเดียวลูก เอา อีกนิดเดียว เอา เร็ว เร็ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เอา เอา อีกนิดเดียว เอาให้หมด โห มันบ้ายอ บ้ายุ อีกนิดเดียวลูก เร็วเร็วเร็ว <laughs> มันแข็ง เร็ว อึ๊บ อึ๊บ เอาให้หมดดิ เอาอันเขียวดิลูก หมดไหม <laughs>